อยากอยากฟังให้ตั๊กแตนร้องเพลงต่ายอรทัย <coughs> พี่ต่ายในเอกลักษณ์ความเป็นตัวเขาคือสูงมากนึกออกป่ะ พี่ต่ายเนี่ยเขาจะเป็นร้องสมัยก่อนดิฉันเป็น เอฟ ซี เขาเขาเป็นไอดอลเลย
อ๋อครับ
แล้ว ดิฉันจะจับจับฟังเขาพี่ต่ายเขาจะร้องเพลงเอ่อสองคำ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 อย่างเงี้ย
สไตล์เขาใช่ไหมครับ ครับผม
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้บอก น้องสิเฝ้ารอ อายโทรหาเวลาเลิกงาน มีเรื่องว่าวน้ำอยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องว่าบ่ได้ ค่ะ
เป๊ะเลยครับนึกว่าตายเอาไทยมาเองเลยครับหัวหน้า
มื่อนี้ ต่ายอรทัยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังแรงใจนะคะที่ พี่น้องแฟนเพลงมอบให้กับต่ายนะคะ
นี่ไม่ได้เหมือนเฉพาะต่ายนะครับสิริพรก็เหมือนนะครับผม